สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับภาพวาดสมัยเด็กนะครับ เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆในวัยเด็กนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำผลงานเก่าๆมาอวดกันหน่อยนะครับ เป็นอีกหนึ่ง rare item ของผมเองครับ บางภาพก็ต้องบอกว่า เก่าเก็บ มากๆนะครับ ตามกาลเวลาครับ นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องสนุกกับของเล่นของสะสมกับจิ๊กกะต่อนะครับ ช่องที่หาวิธีทิ้งโลกนี้ไว้เบื้องหลังตัวเขาครับ ภาพแรกเลยนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆคงจะดูออกนะครับ กันดั้มครับ ใครรู้ว่าเป็นตัวไหนก็เม้มบอกหน่อยนะครับ กันดั้มนี่เป็นการ์ตูน ผมไม่แน่ใจว่าฉายทางช่อง 9 หรือเปล่านะครับ เป็นการ์ตูนหุ่นยนต์ที่สนุกมาก เนื้อเรื่องเป็นไงไม่รู้แล้วนะครับจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ติดตามนะภาพแรกกันดั้มนะครับ ก็ จะบอกว่า <laughs> สวยก็ไม่กล้านะครับ แต่สมัยนั้นก็คิดว่าสวยนะครับ มาถึงตอนนี้ก็ แหมเป็นอะไรที่ต้องเก็บไว้หน่อย นะครับ กันดั้มครับ พลิกมาหน้านี้ ถ้าผมจำผิดขออภัยนะครับ น่าจะเป็น ฮิตโต้นะครับ นักเตะเลือดกังฟูครับ นี่ กระดาษแทบจะจับไม่ได้นะครับ มันจะขาดออกไปเรื่อยๆครับ ต้องเก็บไว้แบบนี้ครับ อ่ะรูปนี้ใครเดาออกจากเรื่องอะไรนะครับ <laughs> ตลกมากจาเนบ้าครับ จากดราก้อนบอลนะครับดราก้อนบอลอันนี้เบจิต้านะครับกำลังร้องไห้อยู่ไม่รู้ว่าร้องไห้เรื่องอะไร อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่มาที่ไปนิดนึงครับ ภาพนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีที่มาที่ไปนะครับมี story ครับ คนนี้น่าจะเป็นไปโกหังนะครับ โดนจาเนบ้าอัดยับเลยครับ ระหว่างรีวิวนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างครับ ต้องขออภัยด้วยครับ อันนี้น่าจะเป็น โมกุลนะครับ ไม่ก็เป็นการฟิวชั่นรวมร่างกันระหว่างเบจิต้า กับโงกุลนะครับ เบจิต้าร้องไห้เดี๋ยวเรามาดูกัน วาดจากเล่มนี้นะครับ สมุดสะสม สติกเกอร์ดราก้อนบอลนะครับ เล่มนี้ก็ปีพศ 2539 เลยนะครับ ต้องบอกว่าเก่าเก็บมากๆครับ เล่มนี้ขนมโกเอมอนนะครับ ผมหาภาพที่มัน งั้นแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับเจอแล้วครับเบจิต้าร้องไห้นะครับ สู้จาเนบ้าไม่ได้ หรือว่าโงกุล <coughs> ก็สู้จาเนบ้าไม่ได้นะครับแข็งแกร่งมากขนาดซูเปอร์ไซย่าร่าง3ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ นี่เบต้าร้องไห้เลยผมเอาให้ดูนี่ครับ นี่เรื่องราวของมันนะครับแล้วก็ภาพตรงนี้ก็ เป็นการฟิวชั่นที่ผิดพลาดนะครับ นี่โดนจาเนบ้าอัดอีกแล้วครับ เล่มนี้ก็สะสมมาไม่ครบนะครับ เป็นอีกหนึ่งเล่มที่ชอบมากๆนี่ รวมร่างกันเสร็จนี่ภาพนี้เจอแล้วครับ นี่ใบโกหัง โดนอัดนะฮะคือใบนี้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆนะครับในวัยเด็กครับ จาเดบ้าโดนอัดแล้ว พลิกมาด้านหลังก็เป็นภาพนี้เลยนะครับ จะดูรู้เรื่องไหม <laughs> นี่ครับ คือรูปนี้ เล่มนี้ก็สวยงามนะครับ เพื่อนๆน่าจะเคยสะสมนะครับ ผ่านไปครับ ใบหนึ่งทั้งมาแล้วทั้ง ภาพนี้ก็น่าจะเป็นตอนที่ ฟิเซอร์นะครับบุกโลกแล้วก็โดนทั้งกระโดดฟันขาดครึ่งเลยนะครับ ภาพนี้ก็วาดออกมาไม่เหมือนเท่าไหร่ <laughs> นะครับซูเปอร์ไซย่าทั้งนะครับ กระดาษนี่เก่าเก็บมาก อันนี้ก็พอได้อยู่นะทั้งสวยเลยนะครับ ใบนี้ วาดจากไพ่กระดาษ นะของเล่นหน้าโรงเรียนนะฮะ นี่ เหมือนไหม <laughs> เหมือนไหม ซูมหน่อยใกล้ๆ ไม่รู้ว่าเหมือนหรือไม่เหมือนนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ภาพนี้ซูเปอร์ไซย่าทั้ง พอได้อยู่นะครับ ต้องเก็บใส่กรอบแล้ว ใครมีก็เอามาโชว์กันได้นะครับนี่จอมันบู จอมันบู กระดาษก็น่าจะเป็นกระดาษสมุด สมัยเรียนนะครับ อันนี้ก็เซลครับเซลกับโงกุลมีภาพสีด้วยนะ ภาพนี้ นี่ครับทั้งสีน้ำโอ้โห เละมาก ด้านหลังมีอะไรไม่มีอะไรนะครับ ก็เอามาว่างๆก็เอามาโชว์กันครับไม่มีอะไรครับ ใบนี้ก็โกฮังครับซูเปอร์ไซย่าในชุดของเกรซไซย่าแมน ผมสีเขียว ตามจินตนาการนะครับ โอ้โหอันนี้แบบ เก่าเก็บเลย ตัวการ์ตูนโอ้โหมาริโอก็มาครับอุลตร้าแมนสลาม จากเรื่อง Dragon Quest นะครับ นี่ โอ้ไรเดอร์หนึ่งก็มานะครับก็อดซิลล่านี่ก็อดซิลล่าครับกระดาษนี่โอ้โหแทบจะ แหม นี่รูปนี้เต็มไปด้วยความทรงจำนะครับเชื่อว่าหลายท่านก็น่าจะเคยดูนะครับการ์ตูนสมัยนั้น นี่โอ้โหมาริโอเหมือนอยู่นะมาริโอ มาไรเดอร์ก็เหมือนนะครับไอ้มดแดงแต่ก็อดซิลล่านี่ไม่เหมือนเลยก็อดซิลล่านี่อะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ ไปต่อครับไปต่อ โมกุลซูเปอร์ไซย่าร่างที่3นะครับ นี่ ก็วาดจากเล่มนี้แหละครับ ส่วนมาก นินจาคาคูเรนเจอร์ครับ โหนี่ตำนานเลย ขบวนการนินจาคาคูเรนเจอร์ครับ ไปเรื่อยๆอันนี้ก็น่าจะเป็น ภาคอะไรเนี่ยสู้กับ ไม่น่าจะใช่จาเดบ้าหรือเปล่า ในร่างสามร่างสาม โอ้โหอันนี้มี story เลยครับมีเรื่องราวเรื่องเล่ามากมาย กับ Street Fighter นะครับ นี่เป็นอีกภาพวาดอีกชุดนี้ก็ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ มีใครกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ชุนหลีครับ กิวบลังกาลิวนะครับ ภาพนี้ภาพสี เคนนะครับ ตัวนี้ใครจำได้บอกหน่อย นี่ครับ โอ้โหกระดาษมันจะขาดหรือเปล่านะครับฮอนด้าครับไบซัน คนนี้จำไม่ได้นะครับว่าชื่ออะไร คนนี้นะครับ อ่ะเรามาดูกัน นี่เลยเหมือนไหม เหมือนอยู่นะ เหมือนไหมครับ ใบแรกผ่านไป นี่ฮอนด้าฮอนด้า ขยับกล้องนิดนึงนะครับ ขยับกล้องจะง่ายกว่า นี่ฮอนด้าครับฮอนด้าไม่ได้วาดแซนกีฟนะครับวาดฮอนด้าตรงนี้ ไบซ่าเคนเคน เคนครับ นี่ลูกเตะสลาตันโคโนฮะไม่ใช่นะครับ คนละเรื่องละ ไบซันครับไบซันไบซัน นี่ มีเรื่องราวด้วย อ่ะเจอแค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับ เป็นการ์ดเลเซอร์แถมมากับขนมดอทดี้นะครับกล่องละ5บาทงานของยูโรครับ น่าจะปีพ.ศ. 2536 นะครับ การ์ดชุดนี้ถ้าจำผิดขออภัยด้วยครับ ต้องหากรอบมาใส่ภาพนี้ ผมเก็บก่อนหลังการ์ดก็เป็นแบบนี้นะครับแถมมากับขนมดอดดี้นะครับ เดี๋ยวผมถ่าย ซูมใกล้ๆนะครับสำหรับ Street Fighter 2 ครับ ภาพนี้ มีเรื่องราวนะครับมากมาย ก็มีบางส่วนที่ขาดหายไปนะครับก็ไม่เป็นไรครับตาม สภาพเก่าเก็บดีที่มันยังรอดมาได้นะครับ อันนี้ก็หมดแล้วครับ น่าจะเหลืออยู่แค่นี้นะครับสำหรับ ภาพวาดในความทรงจำในวัยเด็กนะครับขออนุญาตวันนี้ก็ น่าจะรีวิวกันแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณมากครับ สนุกกับของเล่นของสะสมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ